สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเอง โอเคเนาะ ก็วันนี้เราจะพาไปฟาร์มทองกัน สืบเนื่องมาจากการ live stream ครั้งล่าสุดของเราที่เราใช้ตัว Awake ลง arena ก็มีคนมาถามว่าพี่ ผมจะ Awake เว้ยแต่ตังค์ไม่ค่อยพอเลยอะโอ้โหแม่งพี่ตังค์ตั้งยี่สิบห้าล้าน พี่ฟาร์มยังไงเหรอ ปกติตังค์มันก็มาเรื่อยๆเนาะแต่สำหรับคนที่มาเล่นใหม่อาจจะยังมีตังค์ไม่มากพอเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปฟาร์มทองนั่นเอง ซึ่งการฟาร์มทองของผมเว้ยผมจะใช้ฮีโร่แค่สองตัว สองตัวละครนั้นก็ได้แก่เซล่ากับเอสนั่นเองอ่าจะเป็นเซล่าหกดาวหรือว่าสามสิบบวกห้าแล้วก็เอสห้าดาวอ่าหรือว่าสามสิบเฉยๆยังไม่บวกอะไรเลย ของก็ยังไม่ใส่ด้วย ผมก็พยายามจะหาตัวละครที่อ่ามันหาง่ายที่สุดเนาะเซล่าก็น่าจะหาได้จากพวกใบเลือกทั่วไปเนาะส่วนเอสก็น่าจะหาได้จากพวกใบเลือกจักรพรรดิที่เขามีกิจกรรมแจกอยู่ตอนนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอ้สองตัวเนี้ย มันเอาไปฟาร์มแบบไหนกันดีมันถึงจะได้เงินไวๆอ่าเข้าไปที่ผจญภัย เข้าไปที่ map แปดขีดยี่สิบอ่า map ยอดฮิตของคนฟาร์มทองนั่นเอง กดเตรียมเลย ก็ตำแหน่งการวางอัศวินก็วางตามนี้เลยเนาะก็วางจะเป็นหน้าสี่หลังหนึ่งหน้าสี่หลังหนึ่งเอาเซล่าไว้หลังแล้วก็เอาเอสไว้หน้านั่นเอง ส่วนอาวุธชุดเกราะนั้นเดี๋ยวพาไปดูก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเข้าไปที่เซล่า ก็เซล่าก็เลเวลสามสิบบวกห้าเนาะ
Fun in this.
อาวุธก็จะเป็นสอง critical อ่าสอง critical ที่พลังโจมตีลูกละสามร้อยนั่นเอง ส่วนเกราะเกราะความจริงใครยังไม่มีก็ยังไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเซล่านั้นมันมีการโจมตีอยู่แล้วสี่ครั้งเนาะ ชึบชึบไปดูของ S มั่ง S ก็เลเวลสามสิบบวกห้าเอ้าเราไปบวกห้าไว้ตอนไหนวะเนี่ยตอนแรกนึกว่าไม่ได้บวกโอเคเอาเป็นว่ามันบวกห้าแล้วแล้วกัน <laughs> เขินเลยเขินเลยโอเค S ก็เลเวลสามสิบบวกห้าเป็น S ห้าดาวอ่าห้าดาวผมยังแดงอยู่เลย พอขึ้นหกดาวมันจะไปย้อมผมเป็นสีขาวนั่นเองสีออกเทาๆก็ของอาวุธชุดเกราะไม่ใส่อะไรเลยเอาตามนี้เลย ส่วนช่องสอง สาม สี่คุณก็สามารถเอาเด็กมาลงได้เนาะเอาเด็กมาใส่ช่องสองช่องสามช่องสี่เพื่อจะฟาร์มเด็กไปได้ในตัวอ่า ต่อไปเราก็จะไปลงสนามจริงแล้วเราจะไปทดสอบกันดูว่าไอ้สองตัวนี้มันฟาร์มได้จริงไหมเสร็จแล้วจะได้เงินสักเท่าไหร่กันอ่ากดเริ่มเลย มาเปิดฉากก็ด้วย skill ล่างของเซล่ารอยยิ้มของวิญญาณ
Ghost of the Laughing Ghost!
ซุ่มหายเกลี้ยง ก็ wave สองก็ skill บนเซล่าตามเลย skill บนชื่ออะไรนะ เงาของวิญญาณอ๋อ โดนช็อตช็อตไหมนั่น ไม่ช็อตเว้ย ซุ่ม หายเกลี้ยงยกแผงได้การ์ดไปด้วยหนึ่งใบ โอเค ฟาร์มรอบหนึ่งก็ประมาณ สามสิบสาม วินาทีเนาะ
There's no fun in this.
ก็ได้ตังค์หนึ่งหมื่นนะ อันนี้หมื่นหมื่นห้าร้อยทดไว้ในใจหนึ่งหมื่นห้าร้อยแต่รอบนี้รู้สึกจะได้เป็นตัวละครจะเป็นอัศวินทำให้ได้แค่หนึ่งหมื่นห้าร้อยถ้ารอบไหนที่ได้เงินมันก็จะได้อีกประมาณ แปดพัน ก็เป็นรอบละประมาณ หมื่นแปดพัน อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบแล้วกัน ก็กดเริ่มมันที่ ชืบ skill ล่างเซล่ารอยยิ้มของวิญญาณ
The laughing ghost!
อืม อ่ะ wave สองก็เงาของวิญญาณ สับเอสก็ไม่ต้องกลัวตายเพราะยังไงเอสโดนสับยังไงเลือดก็เหลือหนึ่งอยู่แล้ว เงาของวิญญาณซุ่ม หายเกลี้ยง โอเคก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนาะ เวลาอ่าเวลาก็อยู่ที่ สามสิบหก วินาที โอเคได้โบนัสตังอีก แปดพัน ก็ประมาณ หมื่นเก้าพัน เกือบเกือบ สองหมื่น นั่นแหละรอบนึง แล้วถ้ากด boost เราจะได้เท่าไหร่เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูถ้ากด boost สำหรับใครที่ลงสองตัวแล้วแบบว่าเฮ้ยกลัวไปติดค่าสถานะเช่นพวกช็อตหรือใบของเดลโลนอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ spike เพิ่มไปได้นะเออแต่ผมเริ่มแต่ผมลงประมาณสิบกว่ารอบอะผมติดไอ้พวกค่าสถานะต่างๆแค่รอบเดียวเองสำหรับใครที่กลัวติดจริงๆก็เอายุ้ยกันใบได้เอาตัวต่างๆไว้กันช็อตกันอะไรพวกนี้เนาะเอายุ้ยเอา spike อะไรพวกนี้กันพวกค่าสถานะได้อ่ะเดี๋ยวพากด booster ก่อน booster อ่ะอยากดูว่ากด boost boost มันใช้หกแจใช่ไหมถ้าไม่ boost ใช้สองแจสองแจจะได้ประมาณ หมื่นเก้าพัน แล้วถ้าหกแจล่ะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ skill ล่าง
The laughing ghost!
ซุ่มหายเกลี้ยงเหมือนเดิม โอ้ wave แรกได้หมื่นกว่าแล้วเนี่ย เอสโดนอีกแล้วซุ่ม เอาไปแดกหายเกลี้ยงยกแผง หมื่นเก้าสองหมื่นสาม สองหมื่นสามจะได้โบนัสอีกเท่าไหร่เนี่ยลองดูโบนัสรอดูโบนัส สองหมื่นสามสองหมื่นสามบวกอีกสามหมื่นสองหมื่นสามบวกอีกสามหมื่นประมาณหกหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมสองหมื่นสามเออประมาณหกหมื่นรอบหนึ่งก็ประมาณหกหมื่น ก็สรุปไว้แล้วว่าจะกด booster ก็ได้เนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่อยากไปกด ruby อ่าเพื่อที่จะซื้อแจมาฟาร์มเงิน อยากจะรู้ว่าคุ้มหรือเปล่านั้น เดี๋ยวผมจะลองให้แล้วกัน ก็หนึ่งร้อย ruby มาได้ร้อยสิบแจใช่ไหมร้อยสิบแจร้อยสิบแจ ร้อยสิบแจ ผมขาดอีกกี่แจเนี่ย
Don't forget to collect them before they expire!
กดมาอีกสี่สิบได้ไหมร้อยสิบโอเคร้อยสิบหกแล้วกัน โอเคเนาะก็ต่างกันแค่หกหน่วยไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวผมเข้าเลยแล้วกันเข้าผจญภัยเข้า map แปดขีดยี่สิบกดเตรียม แล้วก็ผจญภัยอัตโนมัติ กดตั้งค่าอัตโนมัติ ก็ อ่า wave แรกเหรอ wave แรก wave แรก wave ที่สอง โอเคเซตอย่างนี้นี่ wave แรก นี่ wave ที่สอง โอเคเนาะเราก็จะฟาร์มทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกแจ เราจะมาดูกันว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบหกแจเนี่ย มันจะได้เงินสักเท่าไหร่กัน พร้อมยัง พร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลย เอ้าเวรกรรมแม่งไม่ขึ้นสรุปยอดให้เว้ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคำนวณเอาเองก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปดูตอนต้นคลิปแล้วกันว่าเรามีตังค์กันเท่าไหร่อ่ะ จากเดิมที่เรามี ยี่สิบห้าล้านแปดแสนหกหมื่นใช่ไหมตอนนี้เราก็มี ยี่สิบหกล้านหกแสนสองหมื่นแล้ว ก็ถ้าคิดเป็นเงินคร่าวๆก็ราวประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ทองเออประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ทอง กับเวลาในการฟาร์มแค่ ยี่สิบ นาทีแค่นั้นเอง กับ หนึ่งร้อย กุญแจที่เสียไป คุ้มปะล่ะ โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคดีๆในการฟาร์มทองนั่นเอง สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรในคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลย ถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะ จะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไป และสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี บ๊ายบาย